สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับสองสาวครูบ้านนา หลังจากที่ว่าหมู่ว่านนี่มันบ่แล้วเนาะ มื้อนี้ก็มาต่อ มื้อนี้ก็มาต่อน้องชายก็ตัดข้าวคือเก่าหั่นแหละพี่น้อง นะฮะ ฝากกดติดตามในช่อง YouTube ให้สาวครูในเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครู ทำทำเฮ็ดหยังน่ะ เอาข้าวพี่น้อง หลังจากที่ว่าน้องชายตัดแต่มันมันหยัง มันหลุมแล้วนี่ละนานเนาะ รูปมันก็แห้งตั้งแต่เมื่อวานพู้น มื้อนี้ก็ น้องชายลูกน้าสาวก็อีดูสงสารหลังจากที่ว่าเกี่ยวข้าวคนเดียวเมื่อวานนี่เบิดมื้อ เพราะว่าน้องชายเป็นผู้ตัดเนาะมื้อนี้น้องชายก็มาซอยมื้อนี้ พักเวียก ก็เลยมาซอยเอื้อย นะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อผู้บ่าวทหาร ยามใดสิแล้วแล้วบัดนี้ ไอ้บ้าก็ใหญ่หนึ่งเกี่ยวแต่วานฮอดมื้อนี้ยังบ่แล้วอยู่ น้องชายก็ตัดข้าว ก็ไกลกันพุ่นแหละเนาะ มื้อนี้ฮะ อันนี้เขาเกี่ยวมือ เกี่ยวปฐมประธานเกี่ยวแบบบ้านเฮานี่แหละ แล้วแต่อีซ้ายหรืออีขวา ก็ปรุงไว้ เกี่ยวเต็มกำแล้วก็ปรุงไว้ข้าวควบเตี้ย บ่เพียงหัวหน้าแกง ก็สมข้าว ข้าวหน้าแซงเนาะ ที่มันเหลือตายจากหน้าแซงนั่นแหละมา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 เป็นข้าวหน้าปีเฮ็ดนา เฮ็ดนาข้างหนึ่งได้เกี่ยวสองเทื่อเพิ่นว่าเกินคุ้มเพิ่นว่าซ้ำนี่ฮะ บ่งามปานใดก็อย่ามันใครก็เฮาซื้อข้าวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ้าลมก็ลมแท้ลมว่าพี่น้องเอ้ย อยู่ไกลกันบ่ได้ว่าซั่นมาไกลๆกันมันจั่งม่วน นี่ห้ามโซนนี่ห้ามนี่มันหนาอยู่เบื้องนี่ฮะ เฮาก็มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้ สิแล้วบ่ มื้อที่มันเฮาพักโรงเรียนในวันที่ สิบเก้า วันอาทิตย์ วันที่สิบเก้า เดือนสิบเอ็ดปีสองพันยี่สิบสาม ก็แนมหลายคนก็สิม่วนอยู่ อันนี้เพิ่นคนน้อยมาเกี่ยวเนาะก็สิบ่ม่วนปานใดแต่ก็ไคแต่ว่ามันมีลม มาเบิ่งหมากข้าวมันก็ ผมมีหยังบางบอนก็งามบางบอนก็ขี้ร้ายหั้นแหละ สมเขาน้ำท่วม สรุปเด้อพี่น้องบอกไปเด้อ แสงตะเวนก็ค่อยค่ำลงแลงน่ะ สรุปยวนน้อย มื้อนี้ก็บ่แล้ว มื้อหน้าจักสิมาใหม่ มาเบิ่งผลงานของพวกเรา อ่าตะ แนมเบิ่งคือสิได้หลายแต่ความจริงบ่อนเขามันห่างเนาะ สองมื้อ อ่าตัวบ่อนเขา ลมก็ ลมก็แรงแรง น้องชาย ก็ติดจักรถท่าเดะ แฮ่งอยากเมือไวว่าซั้นไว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 ว่ะ มาเบิ่ง บ่อนสิตัดนะพี่น้อง เบิ่งอันหนึ่งก็เป็นตาอยากหัวอยู่เนาะ มันก็อยากมัดยากจักหน่อยแต่มันก็ไวกว่าคนเกี่ยวคือว่าแหละ ถิ่มนำเอานำ บ่ได้ตัดบ่ได้เราก็เกี่ยวคือเก่า เอาใกล้ๆเบิ่ง ไปไปไป สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามในช่องสาวครูบ้านนานี่ นี่แหน่เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวครูสายสุดสุดท้ายขอขอบอกขอบใจหลายๆสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อ ให้เบิ่งแสงตะเวน